มาต่อกันที่สืบจากหมอหมอหมูวิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับหมอหมูจะบอกถึงการรับประทานยาแก้ปวดรักษาอาการปวดชนิดปานกลางถึงรุนแรงนะครับหรือว่าทามาดอลเป็นยาแคปซูลเขียวเหลืองนะครับหากนำไปใช้ผิดประเภทผลข้างเคียงอาจถึงชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มวัยรุ่นที่นำไปผสมยาชนิดอื่นนำไปผสมน้ำเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อทำให้เบลอทำให้มีความสุขแบบนี้ถึงตายได้ครับ
ยาทรามาดอลตามปกติแล้วเป็นยาแก้ปวดที่ใช้รักษาอาการปวดระดับปานกลางจนถึงรุนแรงนะครับ โดยตัวยาจะมีฤทธิ์กดการทำงานของระบบประสาทและเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทจึงทำให้สามารถลดอาการปวดได้นะครับ แต่หากทานยาทรามาดอลมากจนเกินไปอาจส่งผลข้างเคียงต่อระบบประสาท เช่น สับสนประสาทหลอน หวาดระแวง และหากรุนแรงอาจมีอาการชักหรือเสียชีวิตได้นะครับ ที่ผ่านมาได้มีกลุ่มวัยรุ่นนำเอายาทรามาดอลมาผสมกับยาอื่นๆ จนกลายเป็นของมึนเมา เพื่อใช้ในการเสพให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้ม ซึ่งในกรณีดังกล่าวนี้จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงมากขึ้น เนื่องจากการทานยาทรามาดอลร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์หรือยาแก้แพ้จะเป็นการเพิ่มการออกฤทธิ์ของยาให้รุนแรงมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการชักและหมดสติอย่างที่พบเห็นในคลิปได้นะครับ โดยปกติแล้วยาทรามาดอลเป็นยาควบคุมพิเศษที่แม้แต่แพทย์ยังสามารถสั่งจ่ายให้กับผู้ป่วยด้วยจำนวนที่จำกัดนะครับ แต่ที่ผ่านมากลับพบว่ายาทรามาดอลถูกวางขายเกลื่อนในออนไลน์ โดยที่ไม่มีการสั่งจ่ายอย่างถูกต้องจากแพทย์ หรือมีการจำหน่ายอย่างถูกต้องจากเภสัชกรแต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ก็คงต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องช่วยกันปราบปรามด้วยนะครับ